มาค่ะทุกคนทำเกสน้ำตาลจุ่มโดนัทกันนะคะ วันนี้แม่มีฟันโอรสสตรอเบอรี่เนาะนี่ มันจะทำเป็นตกแต่งหน้าโดนัทนะคะ ผสมไปในเกสน้ำตาลเนาะอันนี้เป็นน้ำตาลไอซิ่งนะคะ เดี๋ยว แกะถุงก่อน อ่ะ น้ำตาลไอซิ่งแม่จะค่อยๆทยอยใส่นะคะอ่ะ ใส่สักประมาณแม่ทำไม่เยอะเนาะเพราะว่ากินกันแค่แบบหลังมื้อ ข้าวมื้ออาหารเนาะอ่ะลองไปสัก สามช้อนก่อนนะคะนี่แล้วก็ ค่อยๆใส่นมนมจืดเหมือนเดิมนะคะ นมรสจืด แล้วก็จะค่อยๆ ใส่สัก ช้อนหนึ่งก่อนค่อยๆใส่ทีละนิดนะไม่ต้องเยอะนะไม่งั้นมันจะใสนะคะเนี่ย ค่อยๆใส่แล้วก็คนไป เห็นไหม ทำไม่ต้องเยอะนะคะทำแค่กินหมดเพราะว่าถ้าทำทิ้งไว้อะมันจะแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะมันจะละลายมันจะเละไปหมดนะคะมันจะไม่อร่อยทำแล้วก็กินเลยมันจะอร่อยกว่าเนาะสมมติว่าพรุ่งนี้จะกินเนี่ยเราก็ค่อยมาละลายทำหน้าเอานะ อ่ะ ใส่ นิดนึง ไม่ถึงช้อน ให้มันเหนียวเหมือนนม นมข้น ให้เหนียวเหมือนนมข้นหวานนะคะ โอเค นะไหมเนี่ยแบบนี้คนให้มันละลายหมดก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยว มันจะเป็นก้อนน้ำตาล อ่ะ เห็นไหมมันก็จะแบบประมาณนมข้น ไหม อ่าเนี่ย เราก็เอาโดนัทมาจุ่มได้เลยนะคะอ่ะอันนี้เราอยากได้สีขาวใช่ไหมเราก็จุ่มอันนี้ไปก่อน มาสักหนึ่งอันนะจ๊ะ แม่เตรียม ถาดรอง สวยงามของแม่ก่อนนะ จุ่ม จุ่ม ชึบ เห็นไหม ตึ๊ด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  โอเควาง เนี่ย ก็จะจุ่มสีขาวไปให้หมดก่อนนะคะแม่จะเอาสักประมาณ สามอันก่อน จริงสองอันก็พอไหม กลัวกินไม่หมด เพราะว่าเพิ่งอิ่มข้าวกันเนาะ สองอันก่อน หมดก็คือหมด สองอันแล้วเดี๋ยวจะเอาไอ้นี้อีก สองอัน สามอันพอ อ่ะ อ่ะน้ำตาล ดูแม่บี้จนขนมปัง <laughs> จับขนมปังบี้เลยดูดิ เห็นไหม พอ แล้วเดี๋ยวก็จะเอาไอ้นี้อีกสองอันนะคะ แม่ก็จะหัก แค่ชิ้นเดียวก็พอแล้วเนาะ มันเราทำแบบกินแค่กรุบกริบ นะ เนี่ยอันนี้ต้องโดนัทต้องเย็นก่อนนะ ไม่ใช่ร้อนๆมานะโดนัทต้องเย็นนะ นี่ นะ หนึ่งอัน บี้เนาะหักบี้บี้ ปนปนไม่ต้องไม่ต้องละเอียดยิบอะ หยาบบ้างละเอียดบ้างเนาะ เนี่ย กินเนี้ยอร่อยดีนะ มีโอริโอสีดำก็ใส่โอริโอสีดำเนาะแต่แม่แม่ซื้อมาทั้งสองอย่างแหละโอริโอสีดำแม่ก็ซื้อมา
แช่แข็ง
จะเอาไหมล่ะทำเป็นโอโอสีดำด้วยไหมล่ะ เห็นไหมบี้บี้ไปบี้บี้เห็นไหม
ตายแล้ว
นะ โอเคแม่ขอล้างมือก่อนนะ อ่ะมาค่ะ อ่ะเธอเห็นไหมเนี่ยแม่ไม่ได้มองที่จอเลย แม่เก็บนมก่อนเนี่ยคลุกแค่พอแบบ เห็นไหม เออเนี่ย แค่เนี้ย ดูก่อนว่า จะใส่นมเพิ่มไหม เนี่ยเห็นไหมมันจะก็เกิดสีชมพูใช่ไหม ที่ช้อนไปติดให้หมด
ตายแล้ว
อืม เด็กก็รอกินนมนะคะเด็กบ้านนี้คือกินข้าวเสร็จต้องนมตามนะคะ ของหวานต้องตามทันทีอ่ะอันนี้แม่จะใช้ ไหมจะใช้ช้อนตัก ปาดแล้วกันเนาะ อืมนะ เพราะว่าจริงๆจุ่มแล้วเอามาโรยเนี่ย กลัวมันจะแยกชิ้นก็ถามว่ามันก็จะสวยนะ โรยก็ได้เนาะทำแบบไหนก็ได้แล้วแต่ เออบดเป็นผงผงโรยข้างหน้าก็ได้แต่กลัวว่าเดี๋ยวจะลูกชายจะ หยิบออกนะคะขานี้ถ้าอะไรไม่ผสมกันเนี่ย หยิบออกทันทีค่ะ <laughs> เราต้องดูด้วยเนอะว่าลูกเขาชอบแบบไหนใช่ไหม อ่ะเห็นไหมนี่มันก็เป็นแบบอ่ะไปอุดรูหมดละอยู่ในรูหมดละ อืม แงะออกจากรูสั่นสั่น อ่านี่เห็นไหม ตึ้ง อันนี้คงจะได้สามอันแหละ โอ้แม่ก็ไปโดนขากล้องจังเลยเนาะ สั่นไปหมดสั่นไหวไปหมด จับขากล้องก่อน อันนี้มันเป็นขากล้องแบบสปริงนะมันก็จะโยกไปโยกมาใช่ไหม แม่ไว้ดูซีรีส์ไง หนีบโต๊ะดูซีรีส์เนาะเออเวลาอยู่ข้างล่าง โอเคไหม โอเคเนาะ ตึงอ่า ตึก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 อ่ะหยิบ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 จับให้มันขึ้นมาหน่อยไม่งั้นมันไหลลงไปข้างล่าง โอเค ถ้าอีกอันหนึ่งนะคะก็จบ จบ บริบูรณ์นะคะ อ่า ได้อยู่เนาะ ไม่ขี้เกียจบี้โอริโอแหละ เพราะดูสิเห็นไหมชิ้นหนึ่งอะ แค่แค่คุกกี้ชิ้นเดียวอะ มันได้ทั้งสามอันเห็นไหมล่ะ เออ คุ้มไหม มีขนมอะไรก็ เราก็มาประยุกต์ไอ ทำได้หมดแหละอยู่ที่ หัวเราอะ ใช่ไหม เออดัดแปลงไป อ่ามา ตึ้งโอเค อันนี้ก็ลาดลาดไป หมดแล้ว หมดแล้วไปพร้อมเสิร์ฟจ้ะ พร้อมเสิร์ฟจ้ะ ไป สวยงามเนาะ เดี๋ยวต้อง กินเสร็จแล้วต้องมาล้างจานอีกแม่
โฆษณามีตัวอะไรบ้างครับแม่ แม่ ตัวโฆษณามีตัวอะไรบ้าง
เดี๋ยว โอเคไหมล่ะ ไปค่ะไปรับประทานกัน